มันเป็นหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดที่ส้มเคยเจอเลยนะคะทุกคน <laughs> ตลกดีนะคะ คือแบบส้มเป็นผู้หญิงส้มขาใหญ่กว่าผู้ชายเนาะ เดินมาแล้วก็เห็นเฉยเลยนะคะ ส้มมองไม่เห็นเนาะทิมเห็นนะคะ ไซส์แบบนี้นะคะ ทุกคนคือแบบมันอลังการจริงๆ <laughs> That's how you do things. โอ้เค็มดี เห็นไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกอ๋อใหญ่มากเลย เขาเก็บไข่ไก่ได้ไหม เสียงดังมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้เราก็อยู่ที่ใต้สะพานนะคะ อยู่ที่ยูรีกานะคะแคลิฟอร์เนียนะคะ เดี๋ยว location อยู่ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวส้มจะเอาไว้ใต้ลิงก์นะคะ ใต้วิดีโอนะคะ ทุกคนดูสิตรงนี้เรามันเป็น low tide นะคะ ทุกคนเราเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังหา oyster นะคะ ก็คือหอยนางรมนะคะ คือเมื่อวานนี้นะคะ เราดันมาเจอหอยนางรมแบบบังเอิญนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็เลยมาหาอีกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวส้มจะให้ดูนะคะ ว่าทีมนี่ก็จะเป็นหอยนางรมที่เราหาได้บ้างแล้วนะคะ แต่มันมีหอยตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนที่แบบว่ามันใหญ่มากทีมเจอมันโดยบังเอิญนะคะ เดี๋ยวส้มจะเอาให้ดูเนาะนี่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 มันเป็นหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดที่ส้มเคยเจอเลยนะคะ ทุกคนดูสิดูนะคะ ทุกคนเห็นไหมมันตัวใหญ่มากเลย คือแบบว่ามันเป็นหอยนางรมที่ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ทีมเห็นมันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ทีมไปที่รถนะคะ ทีมไปเอาของที่รถเนาะเอาของไปเก็บนะคะ โทรศัพท์ของทีมหนักมากเลยเครื่องใหญ่แล้วหนักมากนะคะ
Why? I gotta pull my socks up.
I don't mind my sock go down a little bit.
They're falling down. Yeah, because you
Have
usually wear these socks, right?
Yeah.
Yeah. And your huge cherry tree trunks. Keep them up just fine. My spindly little twigs have a hard time doing it.
คือเมื่อคืนนี้นะคะรองเท้ากับถุงเท้าของทีมเปียกนะคะ ส้มก็เลยเอาถุงเท้าที่ส้มเตรียมมานะคะ เอาไปใส่ให้ทีมนะคะ แล้วทีนี้มันใหญ่นะคะ เพราะขาส้มมันใหญ่กว่าทีมเนาะทีมเป็นคนเท้าเล็กนะคะ แบบว่านุ่มมากนะคะฝรั่งเนี่ยเป็นคนเท้านุ่มนะคะ แล้วส้มก็เอาถุงเท้าให้เขาเพราะว่าถ้าเขาเท้าหนาวเท้าเย็นแล้วคือเขาป่วยนะคะฝรั่งเนาะทีนี้เขาก็complain บ่นนะคะว่าถุงเท้าของส้มมันใหญ่ก็เพราะว่าขาส้มมันใหญ่เนาะทุกคนมันก็เลยแบบว่าทำให้ถุงเท้ามันไม่รัดกับขาเขานะคะ ทุกคน <laughs> ตลกดีนะคะ คือแบบส้มเป็นผู้หญิงส้มขาใหญ่กว่าผู้ชายเนาะอันนี้คือหอยตัวใหญ่มากนะคะ มันมีbarnacle ติดอยู่นะคะแปลว่ามันมีหอยนางรมนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมได้หอยตัวใหญ่ Oh my god.
I don't know how you missed that one.
Wow, I don't know how ดู ทีม
He was sitting right there on the sand like that.
It does. ว้าวดูจมูกของทีมสิคะเต็มไปด้วย
Here.
ไอ้ dirt นะคะ เต็มไปด้วยดินนะคะต้นโคลนตมเนาะดูสิคือมันแบบว่ามันใหญ่มากนะคะ ทุกคนใหญ่มากๆเลยแล้วทีมแบบว่ามองเห็นแต่ส้มมองไม่เห็นส้มเดินผ่านมาเฉยเลยเนาะตรงนี้มันเป็น low tide นะคะทุก คน
These are all our tracks from yesterday.
Yeah, I think so. Yeah. ทุกคนเดินมาแล้วก็เห็นเฉยเลยนะคะ ส้มมองไม่เห็นเนาะทีมเห็นนะคะส้มจะหาให้ทุกคนดูเลยมานี่เลยเดี๋ยวส้มจะหา มันจะเป็นหยักๆนะคะ มันจะแปลกๆไปจากก้อนหิน นี่ก็คือก้อนหินเนาะ มันจะแตกต่างนะคะ ทุกคน มันไม่หยักเนาะ มันกลมๆ ก้อนหินจะกลมๆ แต่หอยนางรมจะหยักๆ โอ้ นี่เลยทุกคน นี่เลย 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 หอยนางรมนะคะ ทุกคน นี่คือหอยนางรมนะคะ โอ้โหส้มรู้เลยนะคะ ว่าเป็นหอยนางรมมันจะเป็นหยักๆตรงนี้นะคะ แล้วมีตรงนี้นะ นี่เลยคือหอยนางรมนะคะ ทุกคน ว้าวทุกคน เดี๋ยวส้มจะให้ท่านทีมบังคับท่านทีมมาเอาให้นะคะ ทุกคน ทีมบอกว่ามันอยู่ใต้ก้อนหินเยอะเกินไปนะคะ ทุกคน แต่มันอยู่ติดกับก้อนหินเลย ว้าว two of them. ป๊าป๊า This is another one right here. ดูนะคะทุกคน มันมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ ว้าว ใหญ่มากเลยนะคะป๊าป๊า You cannot use your knife to get that thing. You need to use a hammer. ทุกคนมันอยู่ใต้ก้อนหินก้อนใหญ่นี้นะคะ ทุกคน ดูสิ ตรงนึงอยู่ข้างนี้นะคะตัวใหญ่มากเลย หอยนางรมเนอะแล้วก็อีกอันนึงอยู่ใต้ก้อนหินนะคะ คือใหญ่มากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวท่านทีมจะไปเอามีดมาสับให้ส้มนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆไปหาไปทางนู้นเนาะส้มว่ามันต้องมีหอยนางรมอีกเยอะมากแน่นอน เดี๋ยวถ้าเห็นอยู่ใต้ก้อนหินแล้วต้องดูอีก โอ้โหปูเยอะมากนะคะทุกคน ว้าวดูเปิดดูตรงนี้อุ้ยเปิดดูตรงนี้เนาะก็แบบนี่ปูน้อยๆเยอะมากเลยนะคะ ไปเอาอันอื่นดีกว่า คือหอยนางรมเยอะนะคะ ทุกคนตรงนี้ Papa, if you cannot get it, it's fine. I don't want you to hurt yourself, okay? Oh my god. ดูทีมเอาอันนี้ออกจากก้อนหินด้วยมีดนะคะทุกคน Oh my god ดูสิ แกะออกมาจากก้อนหินเลยนะคะทุกคน ดูสองหอยนางรมตรงนี้อยู่จากก้อนหินเลยนะคะ โอ้ ทุกคนส้มเห็นหอยนางรมที่ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน มันอยู่ตรงนี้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  นี่เลยนะคะทุกคน นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้ไม่รู้อยู่ตรงไหน โอ้ยล้มแล้ว แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน Papa, pick it up. Papa, pick it up. You know where it's at? Wow. <laughs> Wow, I see. Where is another one? Papa, pick it up. ว้าวทุกคน มันเป็นหอยนางรมที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ดูสิ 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 มันเป็นหอยนางรมที่ใหญ่มากนะคะ โอ้ส้มล้มลงมาตรงนี้เลย คือแบบว่า เราแบบว่า คือแบบว่า เราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคน มันเยอะมากนะคะ ทุกคน วิธีดูแตกต่างกันนะคะ ระหว่างหินกับ oyster กับหอยนางรมตัวใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคน มันเป็นแบบนี้นะคะ ดูสิ อันนี้คือหอยนางรมนะคะ ทุกคน หยัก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 แบบนี้นะคะ ทุกคน คือมันตัวใหญ่มากใหญ่กว่ามือเราอีกนะคะ ทุกคน ดูนี่เลย หอยนางรม ตัวใหญ่มากนะคะ ทุกคน ส้มโอ้ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน ตรงนี้เลยอีกตัวหนึ่งส้มรู้เลยว่ามันเป็นหยัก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 ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันคือ หอยนางรมนะคะทุกคนส้มไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุด เท่านี้นะคะ ทุกคนคือมันใหญ่มาก Oh my god คือแบบ มันใหญ่กว่าที่ส้มคิดไว้นะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ดูทีมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมไปเอาหอยนางรมที่มันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็คือว่า มันมีหอยนางรมที่ใหญ่มากนะคะ อันนี้เป็นหอยที่ส้มเก็บมาไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน ดูสิ ตรงไหนเนี่ย หอยตรงนี้นะคะ คือแบบว่ามันใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวส้มจะให้ทีมเอากลับไปใส่รถเนาะทุกคนเนาะ ดูสิคะทุกคน คือยิ่งหาก็ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งเยอะนะคะ คือแบบว่าตรงนี้เป็นหอยนางรมหมดทุกที่เลยนะคะ ทุกคน ว้าว คือแบบหอยนางรมไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ยิ่งหาก็ยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคน คือแบบ เดี๋ยวพรุ่งนี้ส้มจะเอาไปล้างน้ำแล้วทำให้ทุกคนดูว่ามันสวยแค่ไหนนะคะ ทุกคนติดตามกันนะคะ ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเราขับรถมาหลายชั่วโมงเลยนะคะ 5 ชั่วโมงนะคะ จากยูริกา Humboldt นะคะ ถึงที่นี่เนาะ 5 ชั่วโมงเลยนะคะ ถึงแซคคราเมนโตนะคะ มาดูหอยนางรมที่เราได้มานะคะ ทุกคนคือแบบว่าเยอะมากนะคะ เยอะจนยกไม่ไหวเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะล้างมันนะคะ ล้างกลางเดินเลยเนาะพี่น้องเนาะว้าย Oh my God. Thank you, Papa.
Table.
<laughs> Okay. Oh my God, look at that. ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใหญ่มากเลย มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะคะทุกคน ยิ่งแบบว่าไปไกลนะคะ ก็ยิ่งมีใหญ่ๆนะคะทุกคน โอ้ my god ใครจะรู้นี่นะคะ หอยนางรมเลยนะคะทุกคนนี่ Lido, what are you doing? Wow. Big one. ดูสิคะทุกคน แบบยกขึ้นมาแบบหนักมากอะ่ะ <laughs> มันเป็นหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมาเลยนะคะทุกคน ว้าว เหมือนกับเป็นก้อนหินเลยละค่ะ เหมือนเรากินก้อนหินหรือเปล่า อยู่ข้างในนี้อาจจะมีไข่มุกนะคะ It might be pearl here in here, huh?
Hmm?
The white pearl.
Yeah, they're not pearl oysters.
I know.
There's a certain type of oyster that has pearls.
Wow, dude. Cannot believe I have this experience in my life.
I think those are rock oysters.
ทีแรกๆนะคะ ทุกคนเราเดินไปได้ตัวเล็กๆเล็กๆเราก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีหอยนางรมอยู่ที่นั่นนะคะ ทุกคน แต่พอเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ จนแบบมาถึงไซส์แบบนี้นะคะ ทุกคนคือแบบมันอลังการจริง ๆนะคะ ทุกคนว้าวคือแบบไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าจะได้เจอหอยนางรมจุดที่แบบไม่เคยมีคนเห็นนะคะ ทุกคนไม่มีใครเห็นนะคะ แต่เราเห็นเนาะคือแบบมันเป็นอะไรที่สุดยอดสุดยอดมาก ดูสิโอ้ Which one is the biggest one? This one is the biggest one. This one.
Wow. So out here. ทุกคนนี่ก็จะเป็นหอยนางรมที่เราหามาได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ ตอนที่อยู่ตรงหาดตรงนั้นนะคะ ส้มลองให้ทีมแกะดูแล้วอันนึงนะคะ แต่มันใหญ่เกินไปส้มยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมนะคะทุกคน <laughs> มันใหญ่เกินไป เดี๋ยวส้มจะแกะดูนะคะ แกจะแกะเดี๋ยวต้องหาถุงมือก่อนเนาะ ถุงมือก่อน ปกติส้มแกะไม่เป็นนะคะ You wanna help me?
All right, go. You open any yet?
No, not one yet. ทีมออกมานะคะ ทีมจะช่วยนะคะ ทุกคนดีเลยฝรั่งออกมาช่วย โอเค <laughs> I want to have the biggest one. This one is the biggest one. เราก็ได้ยอดไอ้กระถินมาด้วยนะคะทุกคน กินกับไอ้หอยนางรมเนาะ This is for you and this is for you. No, you have to put on glove here. You're gonna put on glove, Mr. Lassie.
Yeah, I don't think it'll make a difference at all.
Please, please, please. <laughs> Be careful, sweetheart. Oh my God. Ooh, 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 let me see, let me see. Let me see how it look like in there. Wow. Wow. ดูหน้าทิม <laughs> ว้าว ทุกคนดูสิ สิ
It's a big old booger right there, Mama.
Big burger. ว้าว สุดยอดเลยนะคะ <laughs>
Go ahead, slurp it down.
Can you taste it?
Want to?
โอ้เค็มดี <laughs> ว้าว คือแบบมันใหญ่มากๆนะคะทุกคน โอเค open some more. I put it in the grill right here. That's crazy.
<laughs> That's how you do things. Oh my god. <laughs> Wow. <laughs> Oh my god. Oh. <laughs> You broke it. You broke it.
เป็นยังไงมั่งคะทุกคนกำลังสนุกกันเลยเนาะแต่ว่าระบบเสียงมีความขัดข้องนะคะไมโครโฟนมันหมดแบตโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นเสียงพากย์ของส้มเนาะนอกจากเราจะมีหอยนางรมแล้วนะคะทุกคนเรายังมีปูที่เราหามาได้ในวิดีโอก่อนๆเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็จะมากินหอยนางรมตัวใหญ่ๆกันเลยค่ะน่ากินมากเลยใช่ไหมคะน้ำหกเลยร้อนก็ร้อนนะคะทุกคนเสียดายนะคะวิดีโอนี้ส้มกับทีมตั้งใจทำมากนะคะแต่ว่าระบบมีความขัดข้องนะคะไมโครโฟนเนาะเสียดายมากเลยถ้างั้นคงเป็นวิดีโอที่สนุกมากกว่านี้เนาะทุกคนเนาะดูท่านทีมนะคะท่านทีมชอบกินหอยนางรมสุกนะคะโดยเฉพาะตัวใหญ่ๆแบบนี้เราต้องทำให้มันสุกเนาะทุกคนเนาะส้มชอบกินนะคะมีใบกระถินนะคะยอดกระถินหอมเจียวน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะคะเผ็ดๆเลยเนาะทุกคนเนาะน่ากินมากเลยสดๆที่เราหามาได้เองมันทั้งภูมิใจทั้งอร่อยนะคะทุกคนท่านทีมก็ชอบกินมันตัวใหญ่เกินมันซดไม่ได้นะคะต้องใช้ช้อนตัดออกไป 3-4 ท่อนเลยนะคะกว่าจะได้กินเข้าปากได้นะคะทุกคนคำใหญ่มากเลยต้องรีบกินแล้วก็รีบไปนะคะเพราะว่าแมงวันเยอะด้วยเหมือนกันนะท่านทีมก็ใส่หอมเจียวกระเทียมสดทีมชอบมากเลยกระเทียมสดตัดใหญ่ๆเลยนะก็ชอบกินโชคดีมีใบโหระพาด้วยนะคะใบโหระพาจากบ้านเราเองเนาะ <laughs> ท่านทีมกินอย่างน่าเคร่งเครียดมาก อันนี้ก็ แต่ส้มจะกินให้ดูนะคะทุกคน ต้องตัดออกเป็นครึ่งๆเลยนะคะ ถ้างั้นมันก็เข้าปากไม่ได้นะ มันใหญ่เกินไป สดน้ำเนาะ โอ้ อร่อยมากๆเลยนะคะ พากไปก็หิวไปอีกแล้วนะ <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอต่อไปนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ